เคยรู้สึกอย่างนี้ไหมว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน การงานความรัก ต่อให้พยายามแค่ไหนก็เหมือนจะมีอุปสรรคปัญหามาคอยขัดขวางอยู่เรื่อย เช็คด่วนนะคะ ถ้าคุณพบว่ามี 3 ข้อนี้ขึ้นไปนะคะ คุณอาจจะพิจารณานะคะ ถึงเวลาที่คุณควรจะเปลี่ยนชื่อแล้วค่ะ ข้อที่1นะคะเงินทองรั่วไหลมีแต่รายจ่ายแม้จะทำงานหนัก ข้อที่2นะคะเจ็บป่วยบ่อยสุขภาพทรุดแบบไร้สาเหตุ ข้อที่3นะคะทำดีแค่ไหนก็ไม่เห็นคุณค่าไม่ได้เลื่อนขั้นสักที ข้อที่4นะคะความรักมีแต่ความผิดหวังเจอแต่คนหลอกลวง ข้อที่5นะคะคิดอะไรไว้ก็มักไม่เป็นตามที่หวังดวงมักตกซ้ำซากไหนนะคะ ใครพบเจอนะคะมากกว่า 3 ข้อขึ้นไปยกมือขึ้นค่ะ นี่นะคะอาจจะเป็นปัญหาหลักนะคะ ที่คุณควรจะพิจารณาในการเปลี่ยนชื่อมงคลได้แล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจเปลี่ยนชื่อมงคลนะคะ ก็อย่าลืมทักอาจารย์ชันเข้ามานะคะ ก็อาจารย์ชันก็ยินดีที่จะเปลี่ยนชื่อนะคะ เพื่อเสริมดวงปรับดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานความรักให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ โดยเฉพาะนะคะเดือนนี้นะคะมีโปรพิเศษ 10 ท่านเท่านั้นค่ะ ก็อย่าลืม inbox กันเข้ามาได้นะคะ สอบถามเกี่ยวกับโปรโมชั่นได้ค่ะ